สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สาวใต้
กับบ่าวอีสาน
วันนี้พวกเราจะพามาชิม
จะพามากิน
หอยนางรม
หอยนางรม
ตัวใหญ่ๆนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ
ซ้ำฝ่ามือครับผม
ใหญ่มากเลย
ก็มีผักแก้ม มีมะระ ผักกระถิน กับบักแตง แล้วก็ต้นหอม
ต้นหอม
สลัดครับ
ผักสลัด แล้วก็
ไอ้
หมึกหนวดหมึก
หมึก หนวดหมึก
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็น้ำจิ้มของเราวันนี้นะคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆเด็ดๆ
ทำเองเลยนะคะอันนี้ เผ็ดๆค่ะ
มาครับผม
เดี๋ยวไปชิมกันเลยนะคะ
มากินกันเลย
เอาตัวใหญ่เลย
ครับ ตัวใหญ่ๆใส่หอมเจียว
นี่นะคะ
พริกเผาครับผม
เผา อืม แล้วก็
น้ำจิ้ม
กระเทียม แล้วก็มะนาว
กับมะระครับผม อืม
เป็นไงไหมคะ
เด็ดอีกดี หนวดหมึก มะระครับ น้ำจิ้มเด็ดเด็ด กระเทียม ใส่หลายๆยังแซ่บ กับหอมเจียว พริกเผาครับผม อืม อืม ต้นหอมยังไง ใส่กับน้ำจิ้ม
เผ็ดอยู่นะคะน้ำจิ้มของเรา
เป็นได้ใจดีครับผม
ต้องเผ็ดมันถึงจะอร่อยนะคะ คำที่สองกันเลยนะคะ
ซีฟู้ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดได้ใจอีหลี คำใหญ่ๆครับผม อืม เต็มปากเต็มคำ หน่วยใหญ่แห้ง หอยนางรมไปซื้อมา
หอยนางรมเนี่ย จาก บ้านเกาะไดหนังนะคะ อำเภอเทพาค่ะ
เป็ดคักเป็ดเนี่ย หนวดมึกใหญ่ๆ ครับผม อืม ครับน้ำจิ้ม ตัวไว้ก็คัก ตามกับมันละ
น่ากิน คำต่อไปค่ะ
ตัวใหญ่ๆ ห่อใส่ผักสลัด พริกเผาครับผม กระเทียม คำใหญ่ๆ อืม ครับผม
หอยนางรมนี่สดๆเลยนะคะ เพิ่งขึ้นจากเรือเลยค่ะไปรับมา
สดๆครับผม เอากลับไปเอามามื้อนี้ เผ็ดหลาย น้ำจิ้มเด็ดอีหลี มะระ ต้นหอมต้นใหญ่ๆ เบิ่งดิล่ะพ่อแม่พี่น้องใหญ่อยู่บ่ ซ้ำฝ่ามือ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด หอมเจียวพริกเผาครับผม ใส่กระเทียม เข้าไปนำ เปลือกใหญ่หลาย เต็มปากเต็มคำหลาย หอย หอมครับผม มะระ อืม อืมเผ็ดคักเผ็ดแน่พ่อแม่พี่น้อง
หนวดหมึกค่ะ
มาละ ครับผม อืม เดี๋ยวใจหรือ เผ็ดสุดยอด
เดี๋ยวกินขนมปังแก้เผ็ด กินขนมปังนะคะ
สาวไต่เป็นเพชรเหรอครับผม กินเผ็ดบ่ได้เป็นคนไต่อยู่แต่กินเผ็ดบ่ได้
เดี๋ยวแก้เผ็ดนิดนึงนะคะ
พริกเผาครับผมตัดเผ็ด มันจังบ่เผ็ดครับ
เนื้อหอยเนี่ยแบบหวานฉ่ำมากๆเลยค่ะตัวนึงแบบเต็มปากเลยนะคะกิน โคตรอร่อยเลย ไม่คาวด้วยนะคะสิ่งสำคัญเลย หอย แบบสดๆนี่ไม่เหม็นคาวเลยค่ะ
อืมเผ็ดดีๆพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่งหัดทำ คลิป อ่า เป็นคลิปที่สองนะคะอันนี้ของเรา ให้ฝาก ช่วยติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สามารถติชมได้นะคะ
เมมคอมเมนต์ใต้ข้างล่างเลยครับผม
ค่ะ พวกเราก็จะนำไปปรับปรุงและพัฒนา
พัฒนา
ทำคลิปให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้
ก็ มีซ้ำนี่แหละครับผมก็
ค่ะ
ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม ไอ้สำหรับผมบ่าวอีสาน
กับสาวใต้
ก็ขอขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย